วัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไป enchant หินนะครับ อย่างแรกที่เราต้องมีก็คือหิน enchant แล้วก็ต่อแล้วก็ให้มันเป็นตอนกลางคืนนะครับ ตามผมมาวันนี้ผมจะพาไปซื้อหิน enchant ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ซื้อนะครับ ผมไม่มีตังค์ และสำหรับคนที่ยังไม่เป็นกลางคืนและอยาก enchant เร็วๆก็เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อโทเทมด้วยนะครับ ไปกัน ขอเสกแล้วก่อนนะครับ ขี่ไปกลางทะเลนะครับ จะเห็นแผนที่นะครับ ให้ไปเกาะที่เกาะซันสโตน ผมมากลางทะเลแล้วครับ ให้หันไปทิศ N นะครับ เพื่อไปเกาะซันสโตนนะครับ ทิศ N นี่นะครับ แล้วก็ขี่ตรงไปเลยนะครับ พอเรามาถึง อุ๊ย พอเรามาถึงแล้วนะครับ ให้เดินตามผมมาเลยครับ ให้ ให้ขึ้นบันไดลิงเลยนะครับ ตรงนี้ ไป ตามมาซื้อหิน enchant นะครับ ซื้อกับแม่มดนะครับ กด E นะครับ หรือกดตรงไอ้ตรงที่มันบอกก็ได้ครับ แล้วก็ขอปิดไว้ก่อน บัง ให้กดอันที่หนึ่งครับ What can you do for me นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กด power นะครับ แล้วก็กดดิวไปนะครับ สำหรับคนที่อยากซื้อ แต่ผมไม่ซื้อผมก็กดออก แล้วอยากให้มันปรับเป็นตอนกลางคืนนะครับ ถ้ามันเป็นตอนเช้าแล้วอยากให้ปรับเป็นตอนกลางคืนก็ตามผมมานะครับ ครับ พออยากไปซื้อก็มาจุดเดิม ไม่ก็ถ้ารู้แล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็มาจุดเดิมนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาเลยครับ ซื้อกับคนนี้นะครับ ราคา สองพัน ก็กด E ไปนะครับ แล้วก็กดใช่นะครับ แต่ผมไม่ซื้อครับ ไม่มีตังค์ถ้าคนไม่รู้นะครับว่าโทรศัพท์มันจะเป็นมันจะแบบมองไม่เห็นก็ขี่ตามมาครับ ให้มาเกาะตั้งเกาะนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้นะครับ พอมาถึงแล้วนะครับ ก็ขึ้นไปเลย ให้ทุกคนซื้อบัตรกับลิฟต์ เอ้ย บัตรลิฟต์กับคนคนนี้นะครับ ที่เขาถือถือ pickaxe อยู่ เอ่อ ขวานมั้ง เฮ้ย ไม่ใช่ขวาน มันที่ตัดต้นไม้ เออ นั่นแหละ ค้อน แล้วก็พอซื้อเสร็จจะราคา สี่ร้อย นะครับ ให้เดินมาในลิฟต์แล้วก็กดปฏิบัติพันนะครับ ป-, ปฏิสัมพันธ์ เออ ปฏิ พอลงมาจากลิฟต์แล้วนะครับ ก็ให้เดินตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ถึงแล้วนะครับ ก็ ถ้าจะ enchant ก็รอให้เป็นตอนกลางคืนก่อนนะครับ ถ้าเป็นตอนกลางคืนอยู่แล้ว หรือถ้าเป็นตอนเช้าก็ enchant ไม่ได้ รอเป็นกลางคืนก่อน พอเป็นกลางคืนอยู่แล้ว สมมติอันนี้อันนี้อันนี้เป็นหินนะครับ ก็ถือหินมา แล้วก็กด E นะครับ ปึ๊บแล้วมันจะมีคำขึ้นตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าไม่กับใช่นะครับ ให้กดใช่ แล้วไอ้คันของเรามันจะปลิวอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ มันจะ มา enchant ให้เราแล้วมันจะบอกว่าเราได้อะไรนะครับ บอกประโยชน์ของมันด้วย พอจะออกก็เดินไปที่เดิมตรงไปเรื่อยๆ แล้วแล้วก็เสร็จไปแล้วนะครับ ในการ enchant ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย